วิกฤตหญ้าทะเลฝั่งอันดามันเสื่อมโทรมค่ะทำให้พยูนซึ่งเป็นสัตว์ทะเลใกล้สูญพันธุ์เริ่มกระจายตัวออกไปหากินไกลกว่าเดิมนะคะไกลกว่าทะเลตรังแล้วก็กระบี่ซึ่งอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งบอกว่าต้องเร่งสำรวจเพิ่มเติมหลังพบมีการอพยพไปแบบครอบครัวแล้วก็ออกไปไกลถึงจุดที่ไม่เคยเจอมาก่อนเพื่อออกมาตรการคุ้มครองเร่งด่วนค่ะ การสำรวจพยูนทั้งฝั่งทะเลอ่าวไทยและอันดามันปี 2567 มีตัวเลขที่น่ากังวลค่ะนับตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2566 มีการเพิ่มจำนวนขึ้นต่อเนื่องนับได้ 282 ตัวแต่ปีนี้กลับลดลงเหลือ 240 ตัว ปี 2566 เคยพบการอาศัยอยู่ของพยูนบริเวณเกาะลิบงและเกาะมุก 194 ตัวปีนี้ปรากฏว่าเหลือ 138 ตัว อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งบอกว่าจากที่ได้ประกาศพื้นที่เฝ้าระวังพยูนและคุ้มครองแหล่งหญ้าทะเลเมื่อเดือนพฤษภาคมจำนวน 12 แห่งครอบคลุม 3 จังหวัดคือพังงาภูเก็ตกระบี่อาจจะต้องเพิ่มจุดประกาศพื้นที่คุ้มครองเพิ่มค่ะ
นักวิจัยทางทะเลเร่งสำรวจความหนาแน่นของหญ้าทะเลนะครับแล้วก็เส้นทางการเดินเรือของนักท่องเที่ยวกิจกรรมของมนุษย์ที่จะกระทบต่อพยูนส่วนพื้นที่อื่นครับใช้ชุดปฏิบัติการทางทะเลทำงานแจ้งเตือนแทบทุกวันครับ
Identify มาเป็น 12 พื้นที่หลักครับ 6 พื้นที่อยู่ในอุทยาน 6 พื้นที่อยู่ข้างนอก ตอนนี้ทางกระทรวงทรัพย์เนี่ยก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยครับกระจายตัวลงไปคุยกับคนในพื้นที่นะครับทำให้เขาตระหนักรู้นะครับทำให้เขาลดความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นจากกิจกรรมที่เขาทำครับ
การอพยพของพยูนไปในจุดที่ไม่เคยพบมาก่อนด้วยเหตุผลการมีชีวิตรอดอาจจะเจอความเสี่ยงจากเครื่องมือประมงแล้วก็ถูกเรือชนนะครับปี 2567 การพบซากพยูนตายมากกว่า 60 ตัวเป็นวิกฤตอย่างหนึ่งของประชากรพยูนฝั่งทะเลอันดามันครับจำนวนนี้พบสูงสุดที่ทะเลจังหวัดตรังนะครับเป็นบ้านหลังใหญ่ของมันครับ
ล่าสุดชาวบ้านเกาะลิบงพบซากพยูนอีกหนึ่งตัวเมื่อวานนี้ค่ะลอยตายอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์หมู่เกาะลิบงรองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยอมรับว่านี่เป็นโจทย์ยากและท้าทายสำหรับการฟื้นฟูแหล่งอาศัยของพยูนคือบริเวณรอบเกาะลิบงเกาะมุกเพราะความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศการทับถมของตะกอนดินปนทรายทำให้ต้นกล้าหญ้าทะเลตายหมดจึงหวังว่าธรรมชาติจะฟื้นตัว
ผิดปกติของมหาสมุทรทุกคนก็ทราบดีว่ามันเกิดขึ้นจากก๊าซเรือนกระจกจากมนุษย์จากภาวะโลกร้อนแล้วมองไปข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเกิดหนักขึ้นเรื่อยๆณตอนนี้เนี่ยเราพยายามจะช่วยหญ้าพันธุ์ใหญ่ที่สุดก็คือหญ้าคาทะเลไว้เราพยายามจะเพาะเนื้อเยื่อคณะประมงประสบความสำเร็จหมดแต่ปัญหาก็คือเมื่อเอาลงไปในพื้นที่ที่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงเนี่ยลงเท่าไหร่มันก็ มันตาย <laughs> มันไม่ใช่ไปเอาเพราะว่ามันไม่ใช่นิ่งไงมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้แล้วก็กลับมาภาวะปกติมันไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องตอนนี้เราก็เลยต้องหาพื้นที่ที่พอยังอยู่ไหวที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงมากนี่คือข้อแรกข้อที่2ก็คือเปลี่ยนชนิดหญ้า
คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำลังทำงานวิจัยร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ พยายามเพาะเนื้อเยื่อหญ้าทะเลมากกว่า1ชนิด เช่นหญ้าคาทะเลแล้วก็หญ้าใบมะกรูดครับ เป็นอาหารโปรดของพยูนนะครับ เพื่อรอหาพื้นที่ที่เหมาะสมในการฟื้นฟู แต่ยอมรับครับว่าอาจจะใช้เวลา 2-3 ปีจึงจะเห็นผลครับ